นี่นะครับ กล่องแรกนะครับ ของ อะไรเนี่ย นี่นี่อยู่นี่ จาก มิงมิงแคตัสนะครับ นี่ อันนี้เป็น อ๋อ อันนี้น่าจะเป็น แอสโตดา สองร้อยห้าสิบบาทรวมส่ง จำได้ ผมว่า ราคาเนี่ยโคตรคุ้มอ่ะ นี่มาแบบ น่าจะอยู่ในกระถางนะ ไม่ได้ ไม่ได้ล้างรากมา จริงๆแบบนี้ผมบอกเขาไม่ทันนะ เพราะว่า จริงๆแล้วล้างรากส่งก็ได้นะ เพราะว่าผม โอเคกว่ากับการที่เขาจะล้างรากมาให้ แต่ไม่เป็นไรบอกเขาไปเลย เขาส่งมาก่อนแล้วไง เจ้านี้ส่งเร็ว เร็วโคตรอ่ะ นะก็จะมีเศษดินอย่างเงี้ยมานะ นี่ คือด่างก็ค่อยๆไล่มานะครับ นี่เห็นไหม นี่โฟกัสไม่ชัดหรอ ร้อยห้าสิบบาทเนี่ยถ้าเทียบกับมือเนี่ยก็ โอเคนะ สามห้าเจ็ดเก้าสิบเอ็ดโพ สภาพเรียบร้อยดีนะครับ จำไม่ได้แล้วอะแต่เจ้าอื่นเป็นอะไรวะ อันนี้มาจาก แคทัสเมืองเหนือ น้องแต๊กอนุสลา อันนี้ก็จำได้ อันนี้เป็น ถังทอง มีตำหนินิดหน่อย เจ็ดสิบเก้าบาท แต่ต้นใหญ่ ค่าส่งอีก เท่าไหร่ สามสิบบาท เอ๊ะ เท่าไหร่ หกสิบบาทมั้ง ไม่แน่ใจจำไม่ได้แล้ว โห โคตรใหญ่อะ เห็นไหมเนี่ย จับยังไงเนี่ย มันก็มีข้างๆมาด้วย โอ้โห ไม้อันนี้เป็นไม้มีตำหนินะครับ อันนี้เราทราบก่อนอยู่แล้วนะ เจ็ดสิบเก้าบาท มันเร่งเท่งมาก ไม่ค่อย ไม่แน่ใจว่านำเข้าหรือเปล่า หรือว่า ขุดจากที่สวนมาขาย มันใหญ่อะ เจ็ดสิบเก้าบาท ตำหนิก็ตามโคนตามขอบครับนิดหน่อยครับ เลี้ยงไม้ใหญ่อย่าไปซีเรียสเรื่องตำหนินะครับ เดี๋ยวมันก็ไล่ลงไปเอง เพราะแค่นี้ถือว่าเด็กมากสำหรับ ถังทอง นี่ตำหนิมันแค่แค่นี้ขาวๆเนี่ยเห็นปะ นิดหน่อยอย่าไปซีเรียส นี่ เราซื้อเอาสายพันธุ์มันนะ ไม่ได้ซื้อเอา ไม่ได้ซื้อมาตั้งประกวดเข้าใจปะ อันนี้เป็น ทั้งหมดสี่พอร์ต มีพวก เอ่อ อะไรนะ ไอชูไมนีไออ่ะ แล้วก็น่าจะออกโชมั้งครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ อันนี้มาจากสามอแคตตัสครับ คุณมะลิมิ่งขวัญ มาจากสระแก้วนะ ก็วันเดียวถึงเหมือนกันนะ อันนี้ ใส่ ใส่ย่อยๆมาเยอะเลย อะไรมาใส่เปลือกก่อน เห็นได้ถึงความใส่ใจนะครับ นอกจากมีอันนี้แล้วนะ เขาเลือกกล่องใหญ่แล้วก็ข้างในก็ยังมี เขาเรียกอะไร เดี๋ยวเอาให้ดูดีกว่า นี่เห็นไหมครับ มีกันกระแทกมาให้ด้วยนะนี่เห็นไหม ชัดเจน สามพอร์ตเหรอ ใช่ปะวะ หรือผมจำผิดเจ้าวะ อันนี้มีอะไรวะ ดูก่อน ช่วงนี้เอฟมาเยอะ อะไรวะ นี่พยายามนึกอยู่เนี่ย <coughs> ว่าเราเอฟอะไรไป ไม่ใช่นี่ นี่ครับ เป็นตระกูล ไอ ชูแมนนี่แหละจำได้ นี่แต่ผมว่าผม F ไว้สี่ <coughs> ผม F ไว้สี่ pot ไม่ใช่เหรอวะ <coughs> หรือสามไม่รู้อาจจะจำผิด เดี๋ยวต้องไปดูอีกที นี่เป็นออกโชครับนี่ออกโช รู้สึกจะทั้งหมดเนี่ยหนึ่งร้อยบาทอ่ะ ก็คือ ถาดคือ pot ละหนึ่งร้อยอ่ะ เอาจริงนะผมไม่ได้กังวลเลยนะ ถ้าเกิดว่าเขาจะบังเอิญส่งไม่ครบหรือส่งอะไรนะ เดี๋ยวขอเช็คก่อนเพราะว่าแม่ค้ามีโอกาสพลาดกันได้ เดี๋ยวขอดูหน้าไม้ให้ครบก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยไปดูในแชทว่าเราขาดอะไรไป ผมว่าผมสั่งชูแมนไปทั้งหมดสามถาด อ๋อ ผมว่าผมสั่ง แล้วก็มีถังทองอันนี้ ผมสั่งชูแมนสองถาดมั้ง <coughs> ก็นี่ถังทองหนึ่ง แล้วก็ชูแมนหนึ่ง แล้วก็ออกโชหนึ่งนะครับ โอเคนะถาด pot ละร้อยเดียวนี่ได้ตั้งหลายต้นเห็นไหม นี่ โอเค นี่แหละ ช่วงนี้ F ไม้บ่อยๆ ก็เตรียมเอาไปไว้สุพรรณครับ เท่านี้ก่อน บ๊ายบาย อันนี้ก็ข้ามมาอีกวันแล้วนะครับ พอดี คุยกับแม่ค้าเขาไว้นะครับ เรื่องที่ส่งของไม่ครบนะ แม่ค้าเขาก็โอเคนะครับ เขาก็มันก็เกิดจากความไม่ตั้งใจนะ เขาก็เลยโอนเงินคืนมาให้เรา แล้วเขาก็ไปตามหาจนเจอนะว่าไม้เนี่ยไปอยู่กับใครนะครับ แล้วคนนั้นก็โอนตังเพิ่มมาให้แม่ค้านะครับ ก็โอเคนะ ก็เกิดขึ้นได้นะครับ ไม่ได้ซีเรียสอะไร ก็ยืนยันนะครับ ว่าวงการนี้ก็ยังมีคนดีๆอยู่นะครับ มีโอกาสก็ F ได้นะครับ แต่ก็ดูประวัติพ่อค้าแม่ค้านิดนึง ดูว่าเขาเอ่อเปิดมานานแค่ไหน ลูกค้าเยอะไหม ประมาณนี้ครับ โอเคครับ F มากันให้สนุกนะครับ สวัสดีครับ